เรามาในนามของเพจ โบรุจา คุณแม่สายซอฟท์นะคะก็มาทำกิจกรรมที่โรงเรียนสามัคคีสงเคราะห์
อาเมน
เราจะระบายสีกระเป๋า แล้วให้กระเป๋าเนี่ยกับเด็กๆด้วยนะครับ เด็กๆจะได้กระเป๋าคนละ1ใบ
อ่ะเด็กๆกอดอกมือหนึ่งครั้ง ในกล่องนี้จะมีเค้ก1ชิ้นชี้กับนิ้วโป้งจับอย่างนี้ลูกจับอย่างนี้ หนูสลับครีมกันแบ่งกันใช้ได้นะคะ แล้วก็จะมีลูกปัดเอาไว้ให้ตกแต่ง เนาะเดี๋ยวแม่โบทำโชว์จากที่พี่
ของหนูต้องได้รางวัลแหละ
โอเค เดี๋ยวแม่ดู
เป็นในเรื่องของงานเขาเรียกว่าเหมือนเป็นอาชีพเนาะถ้าเด็กเขาได้แบบเรียนรู้วันนี้ คิดว่าบางทีเขาอาจจะรู้สึกว่าเอ้ย มันเป็นใจรักที่เขาอยากจะทำเค้กในอนาคตก็อาจจะเป็นอาชีพได้
ลำไย ที่เหลือนั่งลง
เป็นเรื่องของการสื่อสารนะคะว่าเฮ้ยเราต้องสื่อสารให้แม่นให้ถูกต้องเพื่อที่ว่าสารที่เริ่มต้นจนถึงสุดท้ายอะค่ะมันต้องถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นประโยชน์ทั้ง3ฐานเลยอะค่ะ
น้อย ไหนตอบไหมนะไหน เอาแจกรางวัลหน่อย
เราจะใช้ถุงผ้านะคะ เด็กๆก็จะได้เรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วย อยากเชิญชวนทุกท่านนะคะ ที่เรามีกำลังมากกว่าช่วย support เด็กๆในโรงเรียนที่เขาอาจจะยังมีโอกาสไม่เท่าเทียมอะค่ะ วันนี้อยากให้ทุกคน ถ้าสนใจค่ะก็ติดต่อเข้ามาในเพจของเรานะคะ โบรุจาคุณแม่สายซอฟนะคะ เรามาช่วยกันในการที่จะผลักดันแล้วก็ส่งเสริมเด็กๆ ให้เขามีอนาคตแล้วก็มีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ ขอบคุณมากค่ะ